รวมเมคอัพจีนที่เราอยากจะป้ายยาที่สุด ยังไม่ได้เจอตัวที่มันแบบ ประมาณอันละ 50-40 บาทอะคือถ้าถามว่า 2 ตัวนี้จะให้เลือกตัวไหนบอกเลยว่าแบบเลือกไม่ได้นะ สุดยอดแบรนด์ของช่างแต่งหน้าจีนที่เขาแบบดังมากๆ แล้วเขาก็มาทำเป็นแบรนด์ของตัวเองนัวสวยไม่เป็นปื้ดใช้ในกับประเทศไทยแบบเหมาะมากๆ สวัสดีค่ะ เจอกับดาวช่อง cloudysstory อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเป็นคอนเทนต์ที่หลายๆ คนน่าจะกำลังรออยู่นะคะ คือคอนเทนต์รวมเมคอัพจีนที่เราอยากจะป้ายยาที่สุดก็จริงๆอ่ะมีความว่าลองเมคอัพจีนค่อนข้างเยอะ คือในช่วง1ปีมาเนี้ยตั้งแต่กลับจากเซี่ยงไฮ้อ่ะก็คือซื้อเครื่องสำอางจีนแบบฉ่ำคือเก็บสะสมมาเรื่อยๆประมาณ1ปีครึ่งแล้วนะคะ ก็เจอทั้งที่ดีดีมากเฉยๆแล้วก็แบบบ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน อันเนี้ยจะเป็น EP แรกเป็นคลิปที่เราอยากจะมาแนะนำตัวที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีของในแต่ละหมวดหมู่นะคะบอกก่อนเหมือนเดิมว่าสภาพผิวดาวเป็นคนที่ผิวค่อนข้างแห้งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบแต่งหน้าแบบว่าแน่นแล้วก็เน้นติดทนนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า เริ่มกันตัวแรกก็คือเป็นตัวรองพื้น cushion อะไรคือบอกก่อนว่าดาวอ่ะเป็นคนที่ซื้อรองพื้นจีนอ่ะค่อนข้างหลายตัวแล้วก็หลายแบรนด์รวมถึงแป้งอะไรต่างๆ ด้วยแต่ว่ายังไม่ได้เจอตัวที่มันแบบนี้ขนาดนั้นน้อยมากตัวที่ยังแบบว่ารู้สึกว่าชอบอยู่อะตอนนี้จะมีอยู่ 2 ตัว ก็คือเป็น Mistine สีน้ำเงินขวดเดิมนะคะ อันนี้ซื้อซ้ำไปแล้วลงไปแรกๆผิวมันจะมีความแบบมีความ glow แต่ว่าพอเซ็ตตัวไปแล้วมันจะ matte เลยทุกคนแต่ไม่ได้ matte แบบว่าดูแห้งอะไรขนาดนั้นอะก็เลยรู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันดีมันตอบโจทย์เหมาะกับสภาพผิวดาวแล้วก็ใช้ในกับประเทศไทยแบบเหมาะมากๆเพิ่มให้นิดนึงคือตัว Mistine อะจริงๆมันเป็นแบรนด์ไทยใช่ปะแต่ว่าที่เรามาใส่ในคลิปเนี้ยเพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่เข้าไทยนะคะแล้วก็ต้องกดในจีนเท่านั้นต้องไปซื้อที่จีนเท่านั้นก็เลยขอมารวมเป็นแบบเมคอัพจีนแล้วกันเพราะว่าน้องไม่มีในไทยจริงๆรุ่นนี้ถ้าอยากดูรีวิวเต็มๆนะคะตัวนี้พูดถึงบ่อยแล้วก็คือสามารถหาดูรีวิวเต็มๆได้เพราะว่าเดี๋ยวกลัวคลิปนี้มันยาวต่อไปจะเป็น cushion อันนี้เป็น cushion ที่แบบใช้ดีมากคือแบบน้องมาอย่างนี้เลยแบบพุ่งขึ้นมาอย่างนี้เลยแบบใช้ดีมากอันนี้จะเป็นของ Chill 2นะคะคือเราไม่แน่ใจว่าหลายคนอ่ะเคยได้ยินชื่อแบรนด์นี้หรือว่าเคยเห็น cushion ตัวนี้ไหมแต่ว่าตัวนี้เป็น cushion ที่แบบอยากให้ทุกคนไปลองก็คือว่าอย่างแรกเลยคือพัฟมันดีมากพัฟมันมีความแบบมันนิ่มแล้วมันก็หนาเปิดออกมาด้านในคือเขาจะเป็นตาข่ายแบบนี้คือถ้าเกิดว่าเป็น cushion ที่เป็นตาข่ายแบบนี้ส่วนมากที่เราเจอมันจะเป็นพวก cushion glow ใช่ปะแต่อันเนี้ยไม่มันคือ cushion ที่ทำให้ผิวเราแบบว่าดูสุขภาพดีแต่ก็ปกปิดตึบแล้วก็ไม่ได้ทำให้ผิวแบบดูเปียก glow จนแบบว่าใช้ในอากาศประเทศไทยไม่ได้ทุกคนตัวนี้คือเนื้อหนามากหนากว่าการเป็น cushion อะแต่คือแบบคือมันดีมากแต่ว่าตัวเนี้ยเราไม่ค่อยได้หยิบใช้บ่อยเท่าไหร่เพราะเรารู้สึกว่าสีมันเข้มนะคะคือเนี่ยดูดิสีมันค่อนข้างเข้มกว่าผิวเราไปอีกอันนี้ขนาดเป็นตรงแขนนะเทียบกับ Mistine สีที่เราใช้ประจำกับ cushion ตัวเมื่อกี้คือทุกคน finish มันดีจริงถ้าเกิดว่าใครแบบสีผิวประมาณนี้นะเราว่าใช้ได้อยากให้ลองมากคือเรารู้สึกว่ามันดีมากๆถ้าเกิดว่าเขาทำสีเพิ่มนะเดี๋ยวเราจะไปซื้อต่อไปเรามีพัฟแต่งหน้ามาให้ทุกคนด้วยว่าแบบเป็นพัฟที่เราชอบมากเราชอบแบบเราชอบ มากๆชอบแบบแนะนำคนอื่นไปเยอะมากเวลาซื้อเราจะได้มา
เวลา
2 อันแบบนี้ทุกคนมันมีความแบบน่ารัก
คือ
มันจะเหมือนเป็นโบโบแบบเนี้ยเดาว่ามันมากเลยแล้วอันเนี้ยตกอันละ50ประมาณเนี้ยประมาณอันละ50-40
คิว
บาทแต่มันนิ่มมากคือตอนที่เราซื้อมาแรกๆตัวพับมันจะมีความแน่น มันจะมีความเหมือนแบบว่าลงหน้าไปแล้วเอ้ยเหมือนแน่นๆแข็งๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนเอาไปซักก่อนนะคะซักแล้วก็มาใช้ไว้แบบสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยมันทำให้การลงรองพื้นเราไวมากคือมันใหญ่แบบใหญ่เท่าแก้มเราไปแล้วอะเวลาที่เราลงอะมันจะเสร็จไวมากเนี่ยดูดิแล้วก็เรารู้สึกว่าตัวเนี้ยเขาไม่ได้กินเนื้อรองพื้นมากนะคะเป็นพัฟที่แบบคุณภาพดีมากๆแต่ว่าเรากดจากเถาเป่านะ contour ดีกว่าน่าจะเป็น
ต่อไป
contour ที่หลายๆคนกำลังแบบเอ้ยอันไหนดีอะไรแบบว่าต่างกันยังไงก็คือ3แบรนด์นี้นะคะมี
Flower Knows
Judy Doll แล้วก็เหวยจือนะคะแต่ตัวที่เราโดนถามเข้ามามากที่สุดคือ Judy Doll กับเหวยจือนะคะอันนี้เป็นตัวที่ราคาใกล้กันแล้วก็สีคล้ายๆกันมากๆเดี๋ยวเราจะ compare 2ตัวนี้ให้ดูก่อนแล้วกันอย่างแรกเลยคือ Judy Doll อ่ะมี4สีแล้วก็เหวยจือนะคะมี4สีเหมือนกันอันนี้เราเลือก palette ที่สีมันเหมือนกันมาเลยนะอย่างแรกเลยคือสี
อย่าง
contour คือเหมือนกันมากๆแต่ว่าเรารู้สึกว่าเหวยจือสีเขาจะทำไปแบบเหมือนมันดูแบบใช้ได้จริงทั้งสองสีมากกว่าคือมันจะมีอมเทาแล้วก็อมน้ำตาลสีที่เราชอบอะคือสีอมเทาส่วน Judy Doll อันนี้เป็นเบอร์1นะคะสีมันจะเป็นสีอมน้ำตาลทั้งสองสีแต่แค่เป็นเบอร์อ่อนแล้วก็เบอร์เข้มอันนี้เป็นเหวยจืออันนี้เป็น Judy Doll นะคะสีก็คือใกล้กันมากๆจริงๆอะสีแทนกันได้แล้วก็ pigment ใกล้กันมากๆคือแทนกันได้เลยเรารู้สึกว่าเหวยจืออาจจะมีความแบบ pigment มากกว่านิดนึงตัว Judy Doll อาจจะมีความแบบอ่อนๆธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยได้ใช้เหวยจือเพราะว่าเราอยากใช้
แต่ที่
Judy Doll ให้มันหมดก่อนนะคะอันนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เรารู้สึกว่าตัวแป้งขาวๆอ่ะ
เรา
Judy Doll ทำได้ดีกว่าแบบดีกว่ามากคือแป้งมันจะมีความ pigment เนื้อนุ่มแล้วก็เกาะหน้านะคะแต่ตัวเหวยจือแป้งขาวๆอาจจะยังไม่ค่อยขนาดนั้นเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าใครเน้นแป้งขาวๆนะอาจจะไปตัว Judy Doll ตัว Judy Doll แป้งแบบแอบทำดีกว่าแต่ถ้าถามถึงสี contour นะส่วนตัวเราชอบของเหวยจือมากกว่าสุดท้ายไฮไลท์นะคะเราปัดให้ดูด้วยอันนี้ Judy Doll อันนี้เหวยจือนะคะมองในกล้องอาจจะไม่เห็นแต่ว่าตัว Judy Doll ไฮไลท์เขาจะมีความติดขาวมากกว่าเป็นแบบขาวเทาอาจจะโดดออกมาจากผิวมากกว่าตัวเหวยจือเพราะว่าเหวยจือไฮไลท์เขาจะมีความเป็นสีแชมเปญแล้วก็เป็นเนื้อดินน้ำมันเราให้คะแนนมากกว่าคือเราชอบมากๆเนี่ยดูดิเห็นปะสีมันจะมีความแบบแชมเปญอมทองทองมากกว่าแล้วเวลาที่เราลงผิวมันจะไม่ได้ดูแบบสีโดดออกมาจากผิวขนาดนั้นแล้วก็พุ่งแบบพุ่งมากๆคือถ้าถามว่า2ตัวนี้จะให้เลือกตัวไหนบอกเลยว่าแบบเลือกไม่ได้นะคือเราอาจจะเทใจไปที่เหวยจือมากกว่าเพราะว่าแบบ Judy Doll ไฮไลท์เราไม่ค่อยได้ใช้แต่เหวยจือไฮไลท์แอบจะใช้ได้จริงมากกว่าแล้วก็สี contour แอบจะสวยกว่าสำหรับดาวนะก็อีกตัวหนึ่งที่มาแบบว่าก็สูสีกันเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ราคาจะโดดกว่า2ตัวนี้นิดนึงนะคะก็คือน้อง
แล้ว
Flower Knows อันเนี้ยทุกคนมันดีมากแต่มันอาจจะยากในการพกพานิดนึงเพราะเรารู้สึกว่าตลับมันหนาแล้วมันก็ใหญ่มันอาจจะพกพาไปข้างนอกยากคือน้องอ่ะจะมีกลิ่นช็อกโกแลตคือถ้าเกิดว่าใครซื้อมาแรกๆอ่ะจะได้กลิ่นว่าตัวเนี้ยมันเป็นแบบเป็นกลิ่นช็อกโกแลตตัว contour ของ
และ
Flower Knows นะจะเป็นเหมือนน้ำตาลติดเทานิดนึงแต่ถามว่าเทาขนาดแบบ
นะคะ
cool tone มากไหมก็ไม่มันจะเป็นเหมือนแบบน้ำตาลเทาแบบอ่อนๆคือสีมันสวย มากทั้งสองสีสวยมาก ส่วนแป้งขาวๆนะ อันเนี้ยแป้งก็สวยมากเหมือนกัน คือมันมีความคล้าย Judy Doll แต่ว่าเนื้อจะมีความแบบนุ่มกว่า แต่ถามว่าขาวพุ่งเท่า Judy Doll ไหมเดาว่า Judy Doll อ่ะเป็นสีขาวที่พุ่งที่สุดแล้ว แต่ว่าเวลาใช้พวกแป้งขาวๆแบบนี้หลายคนอาจจะแบบใช้ยังไงทำไมมันไม่ติดหน้า คือแนะนำว่าแปรงที่เราใช้นะคะ เราจะไม่ใช้คู่กับแปรงที่มันเป็นพุ่มใหญ่ ๆ แบบนี้ เวลาเราใช้เราจะใช้คู่กับแปรงที่มันเป็นแบบหัวเล็กๆ แล้วก็พุ่มค่อนข้างแน่นนิดนึง เราจะจิกเนื้อแป้งออกมาประมาณนึงอะแล้วก็เคาะออก แล้วเวลาที่เราลงผิวนะ เราจะพยายามแบบกดกดกดอย่างเงี้ย คือเราจะไม่ปาด เห็นปะสีแป้งอ่ะมันจะพุ่งแล้วมันจะป๊อปออกมามากกว่าเวลาที่เราแบบปัดเหมือนเวลาเราปัดแป้งฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ สุดท้ายไฮไลท์คือไฮไลท์อ่ะเราให้เลย Flower Knows สวยมาก Flower Knows สวยมากๆ แล้วก็พุ่ง เฮ้ย คือโคตรสวย คือมันเป็นเนื้อแบบเนื้อฝุ่น แต่ว่าเป็นเนื้อฝุ่นที่แบบพุ่งมากๆ อย่างเหวยจือมันจะเป็นเนื้อดินน้ำมันใช่ปะส่วนของ Judy Doll ก็เป็นเนื้อฝุ่นเหมือนกัน แต่ว่าเนื้อแอบแข็งนิดนึง แต่ว่าอันนี้คือความลงตัว อันนี้คือเป็นเนื้อฝุ่นสีแชมเปญที่แบบพุ่งตะโกน คือเราไฮไลท์หัวตาแล้วคือดูดิ คือสุดยอด คือแบบสวยมากๆ ถ้าให้เลือกตัวใดตัวหนึ่ง อย่างดาวแล้วกันส่วนตัว เป็นคนที่แบบว่าเที่ยวบ่อยอะไรเงี้ย ต้องพก contour ตลอดเวลา เราอาจจะเลือกเหวยจือบาง เล็ก แล้วก็พกง่าย แต่ถ้าด่างดาวไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้อะไรมาก เราอาจจะเลือก Flower Knows ดาวแถมไฮไลท์ให้อีกตัวหนึ่งเป็นไฮไลท์ที่โคตรสวย อันนี้เป็นของ AZTK ทุกคนมันจะมี 2 เนื้อ คือเนื้อเนี้ยมันจะเป็นเนื้อที่แบบละเอียด อันนี้จะเป็นเนื้อที่มันค่อนข้างหยาบนิดนึง ความแตกต่างคือตัวที่เนื้อละเอียดอะสีมันก็จะเป็นแบบชัดอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ตัวที่เนื้อหยาบอะมันจะให้ความเงา ความเล่นแสง ความแบบว่ามันต่างกัน คือมันจะดูโปร่งแสงกว่า แต่มันจะแบบสะท้อนแสงมากกว่า เป็นประมาณนั้น แล้วเรารู้สึกว่ามันเลือกใช้ง่ายมาก อันนี้สีก็จะออกแชมเปญ คือเราจะชอบไฮไลท์ที่สีมันออกแชมเปญนะคะ เพราะว่าสีมันจะไม่โดดจากผิวมาก ทุกคนอันเนี้ยเราแบบถูกด้วย เราน่าจะซื้อมาแบบร้อยนิดๆอะไรอย่างเงี้ย คืออยากให้ไปตามมาก แต่ว่าอันนี้เราซื้อที่จีนนะคะ อาจจะยังไม่มีในไทยทุกคนอาจจะต้องลองหาดูนะ ต่อไปเป็นอายแชโดว์นะคะ อายแชโดว์ของจีนบอกเลยว่าทำสีสวยมาก คือ pigment โทนสีมันคือของไทยผสมเกาหลีอะคือโทนสีสวยมาก แต่ว่าแบรนด์ที่อยากแนะนำจะเป็นของ Flower Knows อันเนี้ยสวยมาก คือตะลงตลับอะไรตอหรูอยู่แล้ว อันเนี้ยแบบน่ารัก อันนี้จะเป็น collection Strawberry Cupid นะคะ คือข้อดีคือ1 pigment สีดีมาก คืออันเนี้ยมันจะเป็นโทนแบบค่อนข้างธรรมชาติ เวลาใช้อะมันใช้ง่ายทุกคนเราเอามาปัดแก้มก็ได้ อีกตัวหนึ่งเป็นของ Flower Knows เหมือนกัน คือโทนมันจะคล้ายๆกันกับอันเมื่อกี้ แต่ว่าอันเนี้ยจะมีความแบบสีน้อยกว่า เห็นปะว่าแบบโทนสีมันคล้ายกันมาก คือเราแบบชอบอายแชโดว์โทนสีประมาณนี้ แล้วว่ามันแต่งง่ายดีนะ อันนี้จะมีความเป็นแบบชมพู แล้วก็มีสีพีชด้วย แล้วก็มีชมพูเป็นแบบชมพู neutral สวย แต่ว่าสิ่งที่เราอยากแนะนำของ palette นี้มากๆคือ เดี๋ยวทุกคนดูไฮไลท์นะ สุดยอด อันนี้คือเอามาทำ dolly eye สวยมาก เอามาแบบเป็นไฮไลท์คือได้ คือถ้าเกิดว่าใครอยากได้อันเดียวจบไม่ต้องการซื้อไฮไลท์แยก อันเนี้ยได้เลยแบบสวยมาก จริงๆอะสีอย่างเงี้ยเอามาปัดเป็น blush on ได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามีแปรงเล็กๆอะคือใช้ได้เลย คือ palette เนี้ยคุ้มมาก เดี๋ยวเรามาทำเป็น dolly eye ตัวเนี้ยมันจะเป็น glitter ที่แบบค่อนข้างใหญ่นิดนึง เห็นปะ คือโคตรสวย คือพุ่งแบบ อันนี้อาจจะมือหนักไปนิดนึง ต้องมือเบาๆ เพราะว่าแบบ glitter มันใหญ่แล้วมันพุ่งมาก ไปตามอยากให้ไปตามมาก อันนี้จะเป็นอายแชโดว์2 palette ที่เราอยากแนะนำนะคะ เป็นของ Flower Knows ทั้ง 2 อันเลย blush on คือเยอะมาก ที่อยากแนะนำอะคือมีเยอะมาก เอาเริ่มจากพวกครีม blush ก่อน Color Key Color Key เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำเมคอัพสวยแล้วก็เมคอัพดี อันนี้จะเป็นเหมือน feel pudding pot คน อันนี้คือเหมือนของเกาหลีมาก แต่ว่าอันนี้ถูกกว่า คือตัวเนี้ยเนื้อเขาจะมีความแบบนุ่มๆ เด้งๆ แต่มันเกาะผิว คือเรารู้สึกว่าตัวเนี้ยเกาะผิวแล้วก็ต้องรีบ blend นะคะ เพราะว่าพอเหมือนมันเซ็ตตัวแล้วมันจะ blend ไม่ค่อยไป เนี่ย แต่เนื้อมันจะมีความแบบอย่างเงี้ย เห็นปะโปร่งๆแสงนิดนึง คือพอลงแก้มไปแล้วแบบน่ารัก แล้วก็สีแน่นติดทน อันเนี้ยสวยมากทาได้ทั้งตาแก้มปาก เป็นของ Color Key นะ ทุกคนไปดูรุ่นนี้ได้ ราคาดี กับอีกรุ่นหนึ่งที่ดาวก็รีวิวบ่อยเหมือนกัน แล้วก็มีความว่าติด favorite ด้วย เป็นของ Red Chamber นะคะ จะเป็นรุ่นที่เป็นตลับสีทองๆแบบนี้ ทุกคนรุ่นเนี้ยคือเนื้อดีมาก pigment เขาจะมีความค่อนข้างแน่น คือสีแน่น แล้วก็สีจะไปทางแบบ matte matte เนี่ยดูดิ คือพอลงผิวแล้วก็คือ matte matte แล้วก็เกาะผิวแล้วก็ติดทนแบบอยู่ทั้งวัน แต่ว่าสีดีนะ คือ blend แล้วแบบ blend ไปอ่ะ เออ แล้วก็เกาะผิวแล้วก็ไม่กินเนื้อรองพื้นก่อนหน้าด้วย ฝุ่นก็ยังเป็น Flower Knows แล้วก็ Timage คือ Timage อันเนี้ยตัวที่มันดังๆ มากๆ เมื่อปีที่แล้วอะคือมันจะเป็น blush on 3หลุมแบบนี้ใช่ปะใช้ได้ดีจริงๆนะทุกคน คือเราอะเพิ่งรู้ว่า Timage อะมันเป็นแบรนด์ของช่างแต่งหน้าจีนที่เขาแบบดังมากๆ แล้วเขาก็มาทำเป็นแบรนด์ของตัวเองอะก็คือเราเพิ่งรู้เพราะว่าแบบเราซื้อเราเล่าให้ฟังก็แบบโอ้ว้าวถึงว่าเราว่าแบบสีเขาทำออกมาดีมากๆ แล้วก็ใช้ได้จริงนะคะเราว่าเขาคิดมาค่อนข้างครบ เวลาใช้อะเราจะชอบใช้สีนี้ แล้วก็อันเนี้ยมาปัดหน้าแก้มคือตรงเนี้ยมันจะดูป๊อปมากๆ สวย อันเนี้ยซื้อได้เนื้อดีไม่เป็นปื้อคือฝุ่นกำลังดีทุกอย่างดีมาก อยู่ใน blush ฝุ่นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นของ Flower Knows คือ blush ฝุ่น Flower Knows อะทำออกมาดีทุกรุ่น แต่ว่า 2 รุ่นเนี้ยเราอยากมาแนะนำเพราะว่าอย่างรุ่นเนี้ยคือเขาทำเป็นแบบสองหลุม คือจีนชอบมากกับการ layer blush คืออะไรแบบเนี้ยคือสุดยอดมาก แต่ว่ารุ่นเนี้ยอะเนื้อเป็นเนื้อ matte ก็จริง แต่ว่า pigment เขาจะค่อนข้างแน่นนะคะ เวลาใช้มือเบาๆนะ แต่ pigment มาก คือเนื้อดีเนื้อนุ่มแล้วก็ไม่เป็นปืดรุ่นเนี้ยก็ดี แต่ตลับมันอาจจะมีความพกยากหน่อย Flower Knows คือทำตลับแบบเวอร์มากกับอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่น Swan Ballet คือถ้าเกิดว่าใครอยากได้ blush ที่มันใช้ได้จริงหรือ eye shadow อะไรเงี้ย คือต้องรุ่นนี้ มันเป็นซีรีส์เดียวกันที่เรารู้สึกว่าเขาทำสีมาแบบใช้ได้จริงมาก อันนี้เราใช้ที่แก้มอยู่ด้วย เขาจะมีความเป็นชมพูนม เนื้อ matte เหมือนกัน ดาวจะชอบ blush เนื้อ matte นะคะ ก็เลยจะแนะนำแต่พวกแบบ blush เนื้อ matte เนาะ อันนี้ก็คือไม่มี shimmer เลยปัดออกมามันจะมีความนัวสวย ไม่เป็นปืด คือ keyword แค่นั้นเลยที่งานตากันบ้าง เกือบจะหมดแล้วทุกคนงานตาเรามีให้ทุกคนประมาณนี้ เอาอย่างแรกก่อนไหมอันนี้คือ Dolly Eye เป็นของ Chill 2นะคะ เราใช้มา 2 แท่งสิ่งที่เราชอบมากๆเลยคือฝั่งปากกา อันนี้มันธรรมชาติมากๆอ่ะ มันอาจจะไม่เห็น คือมันธรรมชาติมันเหมาะกับการใช้ใต้ตามาก เพราะว่ามันอ่อน คือสีมันจะไม่แน่นเลย คือเราลงใต้ตาไปอย่างเงี้ย เออ อ่อนสวย แต่ว่าระวังมันจะเป็นเส้นนะ ถ้าเกิดใครกลัวเป็นเส้นให้เอานิ้วลากแบบนี้ คือทุกคนมันดีมาก แล้วอีกฝั่งหนึ่งที่มันเป็นเนื้อครีมนะคะ มันจะเป็นไฮไลท์ทำ Dolly Eye สวยมาก คือเราใช้บ่อยมากๆอยู่พักนึงเลยอะจนตอนนี้แบบแอบเทใจให้แบรนด์อื่นนะคะ แต่ก็ยังอยากแนะนำทุกคนอยู่ดี เพราะว่าฝั่งที่มันเป็นพู่กันอันเนี้ยคือมันดีมาก มันใช้ได้จริงแล้วแบบเราชอบมากๆ แต่อันนี้แล้วแต่คนนะ เพราะว่าเราเห็นบางคนก็ไม่ชอบเหมือนกัน ทุกคนอาจจะต้องลองดู ลองฝึกมือว่าแบบตัวเองชอบไหม แต่ว่าคือเราชอบมากๆเลยอันเนี้ย ต่อไปมาสคาร่าก็ยังเป็นตัวเดิมที่อยากแนะนำเป็นของ Judy Doll คืออันเนี้ยเราชอบมากกว่ารุ่นที่เป็นเพราะเรารู้สึกว่าหัวเล็กอะบางทีมันอาจจะไม่ได้เนื้อมาสคาร่าที่เยอะขนาดนั้น
หัว
แต่ว่าอันเนี้ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้เนื้อมาสคาร่าเยอะไหม ไม่แพนด้านะคะ ขนตายาวแล้วก็เด้งทั้งวันเหมือนเดิม คือพูดไปหลายคลิปแล้วว่าแบบกลัวหลายคนเบื่อกัน แต่ชอบจริงๆ สุดท้ายอายไลเนอร์อันเนี้ยไม่เคยพูดถึงเลย แต่ว่าใช้ตัวนี้มานานมาก ใช้ตัวเดียวใช้แล้วชอบมากๆนะคะ เป็นของ
Aribol
ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่า อันนี้เราไปได้มาจากจีนคือหัวมันเล็กมาก
ทุกคน
คือหัวมันเล็กด้ามมันสั้นนะคะ เวลาที่เขียนอายไลเนอร์เรารู้สึกว่ามันเขียนง่าย แล้วตัวเนี้ยติดทนไม่แพนด้าแล้วก็ถูก อันนี้เราได้มาจาก KKV นะคะจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่น่าจะแบบ100กว่าบาทอะไรเงี้ย แล้วสีคือดำสนิทสุดท้ายลิปนะคะ จริงๆลิปของจีนนะเราเฉยๆ เราอาจจะชอบแบบพวกลิปเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า แต่ว่าตัวที่อยากแนะนำอ่ะมันจะมี 2 ตัวนี้ที่รู้สึกว่าเอ้ยทุกคนน่าจะต้องไปลองนะ ตัวแรกคือชิลทูอันนี้จะเป็นลิป2หัวที่มันติดทนมากเรารู้สึกว่ามันเนื้อดีแล้วก็ติดทนมากๆ แล้วก็ราคาดี คือฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นลิปที่เป็นเนื้อแบบค่อนข้าง matte ประมาณนี้สีน่ารักเนาะทิ้งให้เขาเซตตัวนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็น gloss ที่เป็นแบบลิปสองหัวที่มันฮิตๆกันนั่นแหละทุกคน เราทาทับลงไปใช่ปะคือมันทำให้ลิปแบบติดทนมากจริงๆฝั่ง gloss มันไม่ได้ทำให้ลิปติดทน แต่ว่าตัวเนี้ยมันติดทนอยู่แล้ว แค่เหมือนเราทา gloss ไปเพื่อให้มันสบายปาก จะเป็นประมาณนั้น แล้วก็อยากจะอวยยศให้จีนอย่างหนึ่งคือเขาทำลิปแลกเกอร์เก่งมาก คือลิปแลกเกอร์ของจีนอะเรามีลองไปหลายยี่ห้อแล้วคือยอมรับเลยว่าเขาทำเก่งมาก คือเนื้อมันดี สีมันสวยแล้วมันสบายปาก คือมันไม่ได้เหนียวขนาดนั้นนะทุกคน แต่แบบสิ่งที่ชอบมากคือสีลิปแลกเกอร์ของจีนสวยมากอะทุกคนอาจจะงงว่าลิปแลกเกอร์คืออะไรใช่ปะคือลิปแลกเกอร์มันจะมีความเป็นลิปที่พอทาไปแล้วอะมันจะมีความฉ่ำเหมือน gloss แต่ว่าพอตัว gloss มันหลุดออกไปอะ pigment สีอะมันจะเกาะอยู่ที่ปากเรา ซึ่งบางทีมันอาจจะทำให้เกิดความหนึบๆปากได้ แต่ว่าสีมันจะเกาะอยู่ที่ปากเรานะอาจจะหนึบได้ ซึ่งส่วนตัวเราไม่ได้มีปัญหา ก็เลยแบบก็เลยชอบแต่ว่าตัวที่อยากแนะนำอ่ะ อันนี้จะเป็นของ Pink Bear นะคะ เป็นรุ่นที่collab กับน้อง Butter Bear อันนี้เรามี 2 แท่งเลยใช้หมดไปแล้วแท่งหนึ่ง คือทุกคนเนื้อมันดีมากแล้วสีมันสวยมากๆ เนี่ยเห็นปะมันจะมีความแบบฉ่ำๆอย่างนี้ อันนี้ทาทับข้างบน คือเวลาที่เราใช้อ่ะเราจะทาทับสุดท้ายทาทับ lip tint อะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้ปากเราดูฉ่ำมากๆ แล้วก็เหมือนมันจะทำให้ lip tint อ่ะมันเกาะอยู่ที่ปากเรามากขึ้นด้วย ก็เลยแบบอยากให้ทุกคนไปลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยลองพวกลิปแลกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือไปลองของจีนได้ของจีนคือทำดีมาก อันนี้ก็จะเป็นเมคอัพจีนที่เราคัดมานะคะ แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะเริ่มเข้าวงการเมคอัพจีนนะ ก็ลองดูตัวที่เราแนะนำไปได้เป็นตัวที่เราแบบใช้เองใช้มานานแล้วจริงๆ แล้วรู้สึกว่ามันดีจริง ๆ นะ ก็เลยแบบอยากมาแนะนำกับทุกคนนะคะ อย่างหนึ่งคือวิธีเลือกเมคอัพจีนของเรานะ คือหนึ่งเวลาที่เราไปจีนนะ เราจะซื้อเมคอัพในห้าง ก็คือตามพวก Color Colorist หรือว่า KKV นะคะ อันนี้ก็คือเหมือนจะแบบเป็นแบรนด์ที่มันขึ้นห้างเข้าร้านอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือเนาะแล้วก็แบรนด์ที่กดจากเถาเป่าเนี่ยดาวก็จะมีร้านประจำของดาวหรือดาวจะกดร้านที่เหมือนกับร้านรวมเครื่องสำอางเป็นเครื่องสำอางที่เหมือนเขาก็คัดมาแล้วว่าแบบเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างดังของจีนอะไรประมาณนี้นะคะ
ส่วน เป็น
มาอยู่ในร้านนั้น แต่ว่าแบรนด์ที่เรามาแนะนำอันเนี้ยส่วนมากมันจะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างวัยรุ่น คือมันจะไม่ได้เป็นแบรนด์ high-end คือของจีนมันจะมีเป็นแบบแบรนด์ high-end ไปอีกนะทุกคน แต่ว่าอันนั้นนะเราจะไม่ค่อยได้ใช้ ทุกคนลองไปเลือกดูได้นะคะ แล้วถ้าเกิดใครมีแบรนด์ไหนที่อยากจะแนะนำเรานะ คอมเมนต์มาได้เลยคือพร้อม F มาก หรือรู้สึกว่าแบบอันไหนใช้แล้วไม่ดี หรืออยากจะแนะนำวิธีการใช้นะ คอมเมนต์บอกได้ทุกอย่างเลย ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะถูกใจ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ก็
วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย